เช่นเดียวกันคุณสรรเพชญ สรรเพชญบุญญามณีคือสองคนที่เอามาเนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงส่วนน้อยในพรรคประชาธิปัตย์ สรรเพชญบุญญามณีสสสงขลาประชาธิปัตย์พูดถึงพรรคการเมืองทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา จะเข้าสู่การประชุมของรัฐสภาเดือนตุลาคมว่าน่าแปลกใจจัง ยังไม่ทันไร รัฐบาลเพิ่งจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไม่กี่วันจะแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเลยหรือทำไมรีบจังโดยเฉพาะปัญหาที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้คือเรื่องปากท้อง เพราะเนื้อหาที่จะแก้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของรัฐมนตรีที่จะมาดำรงตำแหน่ง โดยเฉพาะการเอาคำว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ออกจากรัฐธรรมนูญ คุณสรรเพชญมีความเห็นว่าหากนักการเมืองที่เป็นนักการเมืองขี้โกง เข้ามามีอำนาจบริหารประเทศจะเกิดความเสียหายได้ ดังนั้นความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์จะต้องคงอยู่เพื่อเป็นมาตรฐานทางจริยธรรมให้กับนักการเมือง แล้วคิดดูนะทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลร่วมมือกันโหมันก็ง่ายสิ แต่ก็ต้องอาศัยเสียงสมาชิกวุฒิสภาด้วยอย่าลืมนะจ๊ะเรายังคงต้องอาศัยเสียงสมาชิกวุฒิสภาเพื่อให้ได้รับความเห็นชอบด้วย ดังนั้นคุณสรรเพชญบอกเลยว่าอยากจะให้คนที่เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญชี้ให้ชัดเลยว่าประชาชนจะได้อะไรจากเรื่องนี้ จะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีการเมืองดีมีปากท้องดีได้อย่างไร ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์พวกมากลากไปแล้วไปทำเพื่อประโยชน์ของพวกพ้องตัวเองเพราะถ้าแก้คุณควรจะถามประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริงเสียก่อน ผู้แทนที่เข้ามาใช้อำนาจไม่ควรแก้เพื่อตัวเองเพราะเคยเสียผลประโยชน์จากเรื่องนี้หากดันทุรังสุดซอยประชาชนจะหมดศรัทธาเอาได้ ประโยคนี้สำคัญนะคะคุณสรรเพชญบอกว่าการที่เราจะเป็นผู้แทนประชาชนและมาใช้อำนาจมาใช้ทรัพยากรของประเทศแทนประชาชนต้องยอมรับการตรวจสอบที่โปร่งใสและเข้มงวด หากเราทำให้การตรวจสอบมันอ่อนแอลงระบบการเมืองสูญเสียความน่าเชื่อถือการแก้ไขรัฐธรรมนูญควรเน้นไปที่การเพิ่มความโปร่งใสและเสถียรภาพให้กับระบบการเมืองแทนที่จะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มนักการเมืองบางกลุ่มค่ะ
อย่างไร